อยากฝากบทั้งเจ้าภาพพายิงเอาไปสองห้องมากยด้นะจากทั้งอทั้งอาจารย์ใหญ่เพื่อนนะวันนี้ทั้งจอยัด็กออฟิศครูไทยโอ้หลายๆคนกนพิ้งแล้วเดินมข้อใจสำหรับทั้งเอฟซีเก่าๆแล้วกอเอฟซีใหม่ๆด้วยนะ ก็เือะว่ามันเองที่สุปฏิทิสธรรมนี่นะก็เือว่าฝากฝากให้ทั้งแขกแข่เข้าเลยด้อยู่ทั้งโตทั้งตังทั้งด้านหลังหัวเรือเห็นว่าบ้ากกับขันยามากกับเบื้องอ่อนเป็นสุกินลายกินไปน้ำฟ้อนไปน้ำเนี่ยมันจังวัวจังเซินเห็นว่ากินก็กินโมเลียนนาเรียวหลังเลย